สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เช้าๆนะฮะ มีของดีมาฝากทุกท่านอีกแล้ว นะครับ มีลูกค้าที่ชื่นชอบชาของเราค่อนข้างแย่ สอบถามมาว่าเอ๊ะทำยังไงคุณเลิศยุทธจะ ทำชาอร่อยๆกินที่บ้านได้นะครับผมก็เลยคิดไปคิดมานะฮะ เราเคยนำเสนอ ถุงกรอง โดยใช้กาแฟมาแล้ว นะ ผมก็เลยเอาชาเนี่ยแพ็คใส่เข้าไป เพื่อให้ทุกท่านเนี่ย สามารถไปชงชาร้อนชาเย็นกินที่บ้านได้อย่างสะดวกง่ายดาย นะฮะก็เลยมาแนะนำวิธีทำกันนะครับ1ซองเนี่ยชงได้1แก้ว ท่านจะทานเป็นชาร้อนหรือชาเย็นก็ได้ เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการทำให้นะครับเราเริ่มต้นจากการที่นะเราก็จะหาแก้วมานะ อย่างนี้นะครับ เตรียมน้ำร้อน นะ เราเตรียมน้ำร้อนมาอย่างนี้นะครับ ท่านต้องการทานชาท่านก็ฉีกซองนะครับ ชงชาร้อนนะฮะ ฉีกซองเลยนะครับ ฉีกซองแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะแกะข้างออกมานะแกะข้างอย่างนี้ออกมา นี่แกะข้างปั๊บอย่างนี้ออกมานะ นี่ วางลงบนแก้ว นะฮะหนีบเข้าไปข้างๆเนี่ย นะครับ น้ำร้อนนะครับ ถ้าท่านจะชงทานเป็นชาร้อนนะครับท่านเตรียมน้ำร้อนโดยประมาณ ใส่เต็มแก้วได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าท่านจะชงชาเย็น ผมแนะนำว่าให้เตรียมน้ำร้อนประมาณสัก4ออนนะครับ แล้วก็ นะ ค่อยๆดิฟนะฮะค่อยๆดิฟลงไปอย่างนี้ นะฮะ ดิฟช้าๆให้ชามันไหลออกมานะครับ นี่แบบนี้นะฮะ เทสูงๆนิดนึงให้มันมีแรงนะครับ นี่ ให้ชามันไหลออกมาเรื่อยๆเลย นะครับ เนี่ยนะ ชงทางง่ายๆแบบนี้นะ ค่อยดิฟไปเรื่อยๆ นะเราใช้ถุงค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าชาค่อนข้างไหลออกมา ง่ายดายมากเลยนะครับ เห็นไหม ผมจะชงชาเย็นทานเนี่ย ผมเทน้ำใส่เข้าไปประมาณแค่4ออนนะฮะ น้ำมันจะออกมาตรงนี้ประมาณ2ออน นะฮะก็ผมแช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้ชามันซึมออกมาได้เรื่อยๆนะฮะ สักนิดหนึ่งนะฮะ เสร็จเรียบร้อย ผมจะเอาชาออกมานะฮะบีบเอาส่วนที่มันค้างอยู่ข้างในเนี่ยออกมานะจะได้ หัวมันเข้มๆข้นๆขึ้นมาบีบลงไปเลย นะครับ เสร็จแล้วท่านก็เท เห็นไหมฮะกลับใส่เข้าไป อย่างนี้ ถ้าท่านจะทำชาร้อนท่าน ปรุงในถ้วยของท่านได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะทำชาเย็นเนี่ยผมก็เทให้มันมีพื้นที่นะฮะ คนได้ง่ายๆหน่อย ผมก็ใส่ครีมเทียมเข้าไป นะสัก2ช้อนนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วผมก็ คนให้ละลาย นะ คนไป ให้มันละลายให้หมดนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ชาเย็นออกมา อุณหภูมิมันอาจจะเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่า แอร์ด้านหลังผมนี่ลงมานี่เลยนะครับผมก็เลยต้องใช้เวลา คนให้ละลายยากหน่อยนิดนึงนะฮะ เอาละละลายหมดแล้วนะผมเติมน้ำเชื่อมกับนมข้นหวานลงไปเลยนะครับ นะฮะ เติมนมสด ออนหนึ่งเข้าไปนะครับ เติมน้ำเชื่อมนมข้นหวานเสร็จเรียบร้อยคอฟฟี่เมดนะ ครีมเทียมเสร็จเรียบร้อยก็นมสดนะ น้ำแข็ง ดูสิครับ ท่านก็จะได้ชาไทยอร่อยๆทานที่บ้านอย่างสะดวกสบายนะครับ ในภาวะโควิดแบบนี้นะบางครั้ง เราก็อาจจะหาน้ำแข็งมาเยอะเกินไปนะทานที่บ้านไม่ต้องไปน้ำแข็งเยอะแยะอะไรมากมายนะฮะเอาให้มันอร่อย ดูสิครับ ท่านสามารถชงชานะไทย อร่อยอร่อยทานที่บ้านได้อย่างง่ายดาย นะนี่เสร็จแล้วชาไทย เจ้าต่อไปชาเขียวบ้างนะเดี๋ยวชิมก่อนนะรสชาติ รับรองได้ว่า สุดยอด ชาเขียวชงเหมือนเดิมนะครับ เตรียมน้ำร้อนนะครับ ประมาณ4ออนนะครับ เทเข้าไป นะ ชาเขียวนี่เรียนท่านว่า นะฮะ มันจะเหมาะกับชาเย็นนะครับ มันจะเหมาะกับชาเย็นจะอร่อยมากนะก็เหมือนเดิมแหละครับวิธีการ นะแกะด้านข้างเอาไว้รอเลยนะ ปั๊บเข้ามานะฮะ เราแกะอย่างรวดเร็วทีนี้ เสียบ ดิบชาลงไปนะ เหมือนเดิมนี่แหละครับ ดูสิครับ ค่อยๆปล่อยไหลช้าๆแบบนี้นะครับ นี่ นะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพื่อให้ความเข้มข้นมันอยู่กับเรามากๆนะ สายไปให้มันทั่วๆบริเวณนะครับ เห็นไหมฮะ หมดแล้ว นะครับ เก็บไว้นะครับ ทิ้งไป ทีนี้ชงในนี้ไม่สะดวกเราก็ นี่นะ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียมนะครับเหมือนเดิมนะครับ2ช้อน น้ำเชื่อมแค่ประมาณสัก5 ซีซีนะครับ ตามด้วยนมข้นหวานอีกประมาณ15 ซีซี รวมแล้วก็ ให้มันได้อยู่ประมาณ20 ซีซีนะครับ ถ้าท่านชอบหวานน้อยท่านก็ลดน้ำเชื่อมลงนะครับลดนมข้นหวานลงนะ ไอ้ความหวานเนี่ยมันอยู่ที่ท่านแหละว่าท่านอยากจะให้มัน หวานแบบไปซื้อเขากินหรือเปล่าใครชอบหวานมากก็เติมนะมากหวานน้อยก็เติมน้อยเข้าไป นะ ตบท้ายด้วยนม เห็นไหม ชาเขียว ชงทานที่บ้านก็ได้นะครับ นะฮะ นี่เสร็จเรียบร้อย ท่านก็จะได้ชาเขียวหอมอร่อยทานที่บ้านได้อย่างสบายใจปลอดภัยจากโควิด -19 เพราะไม่ได้ออกไปไหนนะครับท่านสามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่ LINE Choice Coffee เลยนะครับที่ผม จะขึ้นเข้าไปเนี่ยนะฮะ1ห่อนะฮะ เพียง15ซองนะครับซองหนึ่งตก15บาท225บาทเท่านั้นท่านก็จะชงชาทานที่บ้านได้ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยปลอดภัยจากโควิดช่วยกันนะครับตอนนี้มันจะกลับมาระบาดรอบ2แล้วนะอย่าออกจากบ้านเลยนะ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะเอาไว้ให้มันหายดีก่อนค่อยออกไป สนุกสนานข้างนอกกันนะฮะชิมดูสิ รับรองความอร่อย สั่งซื้อได้เลยนะครับเรามีพร้อมจำหน่ายแล้วนะฮะที่นี่ไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟ มีออเดอร์เท่านั้นครับถึงจะ packing ท่านไม่ต้องห่วงท่านจะได้ของใหม่ๆสดๆอยู่เสมอ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่อง Choice Coffee ของเรากราบขอบคุณครับสวัสดี